ก็สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Rouie นั่นเองนะครับผมตอนนี้แล้วก็มันสามารถมาดู patch ตรงนี้ได้นะครับว่าเราปรับเนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียงเซตเทมก่อน <laughs> เอาแบบตามเซตอันดับหนึ่งเลยเนาะ ประมาณนี้นะฮะก็ผมจะเล่นเป็นโลมมิ่งนะฮะแล้วก็ สำหรับ Rouie นะครับก็ปรับมาให้ skill 1 cooldown ลดลงนะครับเป็นจาก 10 เป็น 9 นะฮะแล้วก็ ใช้ mana ลดลงมั้งใช้ mana เหมือนจะลดลงนะครับผมแล้วก็ skill 2ก็ขอบเขตการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะมีให้อ่านประมาณตามนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ Rouie ก็ได้ buff มานั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่า buff อะไรมาบ้างอะหลักๆก็คือ skill 1ก็คือจะใช้ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น roam นะฮะท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยเห็นผมมาเล่นลงเล่น roam เล่นอะไรใช่ไหมแต่วันนี้ก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับผมจะใช้เป็นสกรีนธรรมดานะครับเพราะว่ามันมองวงง่ายกว่านะฮะจากประสบการณ์ที่ผมเล่นไปเจอ Rouie ฝั่งตัวเองมาก็คือว่าแบบ คนบางคนเล่นสกรีนแบบสวยๆเยอะแล้วทีนี้ โอ้โหผมนี่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> มองวงไม่เห็นว่าเมื่อไหร่วงมันจะหมดอะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ Rouie นะครับวันนี้ผมก็มาแบบ solo rank ด้วยนี่ Rouie วันเดอร์ มาครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับผมไปโอเคครับเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะผมเอา skill 1มาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวออกเป็นรองเท้าแล้ว cooldown นะครับผมอาโกนี่แล้วก็ตัดฮิวไม่ต้องนะฮะแต่เอ้ย อาจจะต้องนะมาจ้าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องขึ้นเป็นก่อนก็อันนี้ก็เป็นเกาะสะท้อนก่อนแล้วกันเนาะอย่างนี้ผมจะเล่นแบบไม่เหมือนใครนะผมจะเล่นเป็นแบบนะทั้งแทงนิดนึงนะฮะเพราะว่าฝั่งเราไม่ค่อยมีแทงนะฮะ ปึ๊บ ปุ่มคือ Rouie เป็นตัวที่แบบ skill มันแรงมากอ่ะผมก็แบบ สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมตัวมันแรงแรงนะฮะ
When the sun goes down, I sometimes step
skill หนึ่งใบ
different dimensions.
ผมยังไม่เวล2เนี่ยกลับบ้านไม่ได้เนี่ย เอา
รวมตัว
นี่โดนนะเนี่ย ใบสตัน โอ้โห โหดจัด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาพาเพื่อนเดินพาเพื่อนเดิน โหดจัด Rouie <laughs> ตัวมันซีซีแบบโกงอ่ะผมเจอมาแล้วแบบโกงอ่ะ เฮ้ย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  ปิ้วไม่โดน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
กลับไหม <laughs> กูล่อเพื่อนตายเหรอเนี่ย
I imagine
<laughs> น่าจะวางวงดีๆโทษโทษโทษ
I won't be
โทษเพื่อนโทษเพื่อนโทษเพื่อนเดี๋ยวเราจะเก็บคีย์ไว้ฮะ มาดู damage ผมมาดู damage ผมมาดู damage ผม ดู damage ผมมาดู damage ผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันได้ยังฟาร์มไม่เสร็จเลย
Dragon and Slayer have appeared. รวมตัว
ผมอาจจะต้องออกทอยออก อะไรไว้เนี่ย ตันอุ๊ย ยังไม่มีคนรับ เดี๋ยวนะมันเดินติยังเนี่ย เฮ้ยนี่ก็ปา skill จังเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหไม่ได้ว่ะ <laughs> เราไม่มี punish เราไม่มีอะไร
Goes down, I sometimes
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
different dimensions.
โอ้ยูเอนี่ก็เหลือเกินเหลือพ่นเหลือโพเหลือเว้ย นี่ไงโซนคนก่อนทำไมมีใส่คนไว้ฮะ ไปรีบเคลียร์แล้วขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า แต่สองตัวเราคุมกลางโหดนะสองตัวเราคุมกลางโหด ผมว่าผมออกเป็นเปิดตาดีกว่านะ เปิดตาน่าจะ work กว่า
Imagine everyone as a pumpkin. I won't be afraid anymore.
เคลียร์ไปขึ้นไปด้านบนกันนะฮะ ฝั่งนู้นเป็นวีแจโลมเนาะวีแจโลมเราก็อาจจะบาง
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้ยฉีทำไมฉีโดนรัวๆฉี04เฮ้ย เดี๋ยว ฉี04เลยเหรอ เอาดี
Stay away
เอาดี
people.
ไม่ใช่ละ โอเคผมกลับละ
ของเราถูกโจมตี
นี่ผมไม่อยู่นะเพื่อนเพื่อนไหวไหมโหตีไม่โดนด้วย เฮ้ยได้สวยครับ เฮ้ยฉีโดนอีกแล้วว่าฉีรองเท้าก่อนดิ ฉีไม่เอารองเท้าก่อนตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม RoV แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง โอ้โหแล้วฉีรองเท้าเกาะนี่ไหวชิวเลย นะ
When the sun goes down, I sometimes step into
วางวงไว้วางวงไว้
dimensions.
เฮ้ย
I need to protect everyone!
ไม่ได้กลับไม่ได้กลับ เรียกว่าเรียกเพื่อนมา วางวงไว้ในตำแหน่งที่ดีๆ ในป้อมนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว
Has been defeated.
โอเค ข้างบนได้ไบโอมาด้วย สวย เพราะว่าเปิดตาหรือล้างดีหรือว่าฮิวเลือดดีวะ
Illuminate away from
เปิดตาดีกว่านะ เปิดตาไว้ไล่เนาะ
people.
ผมก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรดีนะ ล้างก็น่าจะ work นะที่จริง กันบีแจนชน เอ้ยล้างดีกว่า กันบีแจนชนนะ
When the sun goes down,
ล้างก็น่าจะ work
I sometimes step into different dimensions.
เล่นกับมาเกงก้านะ แล้วอย่างนี้โดนปะเนี่ย อึ๊บ โอ้โห ตายพอดี เย้ย นิดเดียว โอ้โห ตายพอดีเลย เฮ้ย แต่เพื่อนได้ โอ้โห นิดเดียวจริง ไม่ได้ ได้อย่างนี้ได้สอง อุ๊ย ไหนกล้าตาย โอ้โห เราตายพอดี เซ็งอยู่นะ แต่มาจ้าเขาไม่ตึงนะ วางบ่อไว้ฮะ ตัน
Has been destroyed.
ไปดาร์กไปดาร์กไปดาร์ก <laughs> หิวเลือดหิวเลือด ลิกเตอร์ตายเนาะ เรามีล้างเรามีล้างเรามีอะไรละ
Away from
เอาอากูนี่
people.
เดี๋ยวเรียกมาเนาะ จริงผมไม่ได้ลูรี่ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะ
That.
เฮ้ยไฮยาเตะโดน โอ้โห สวยแล้ว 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 ผมต้องพามาใกล้เดินเนี่ย เดี๋ยวผมจะเรียกมาด้านบน
When the sun goes down, I sometimes step into different dimensions.
ปึ๊บ ใบ วางบ่อยเพื่อนเรื่อยๆนะ วางบ่อไว้อย่างนี้ ในที่ที่ปลอดภัย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย <laughs> ฉี่กูตายแล้วเนี่ย เฮ้ย เพิ่งไปแล้ว กระแทกอีกที โอ้โห ทีเดียวไม่ตายวะ
Illumia Told me to stay away from strange.
เรียกหนึ่งเรียกหนึ่งเรียกหนึ่งอันนี้เลย
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอาให้เตะโดนอีกแล้ว เฮ้ยจะไปโดนลิกเตอร์กันบ่อยจังวะ
ถอย
โดนลิกเตอร์กันบ่อยมากอ่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Anymore. Please be quiet!
ใบ ไปครับค่อยๆเล่นผมค่อยๆเล่นนะเฮ้ยเพื่อนโดนอีกแล้ว
I love walking.
ผมดักเลย โอ้ผมสาบานดักทางมันไม่ไปด้วยมันเอาสูตรด้วย หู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 เกือบโดน หือหือ หือหือ รองเท้ากันซีซีแล้วเนี่ยเรา โอเคต่อไปผมจะออกเป็นไอ้ไกอานะไกอา ไว้เด้งเลือด
My name was bestowed upon
เพราะลุยอี้ควรเอาไปเล่นกลางมากกว่าเนาะ
ancient love. Please go away!
มาไหมเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย กำลังไป
I love walking towards the city in the evening breeze. I need to protect everyone!
สตาร์ทมัน ได้อยู่ วางบ่อยให้เพื่อน เฮ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาสุดๆแล้ว วางไว้ save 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 ตายตัวเดียวโอเค เฮ้ยไปอมยิงป้อมว่ะ เพื่อนเรา fight ไม่ไหวเนาะ เพื่อนเรา fight ไม่ไหวเอ้ย เราได้ไกอาก่อนน่าจะ work ไม่ขี่รถมาแล้วว่ะ จะชนไหม
If I imagine everyone is a pumpkin, I won't be afraid anymore.
ใบ ใบ โอ้ไม่ทัน ไม่ตายด้วยอุตส่าห์แบบ อย่างนี้โดนแล้วเนี่ยเพื่อนเรา อย่างนี้โดนเหรอ ผมว่าหนูออกเปิดตาแล้วอ่ะเอาไว้ไล่นะ รู้สึกว่าต้องไล่ กำลังไปเพื่อน
Sun goes down, I sometimes step into different
การฮายาเตะไม่ได้นะเฮ้ย สวยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ปิ้ว โอ้โหมาจ้า มันไล่สุดจังวะ พี่เจน 8,000 เลยเหรอ โอ้โหพี่เจน เฮ้ยอย่างนี้ได้ดิ ลำสวนสวยดิเพื่อน เฮ้ยได้ด้วยได้ด้วยปะเนี่ย เฮ้ยแล้วฮายาเตะผมเอาต่อเลย ฮายาเตะผมไล่ต่อเลยฮายาเตะผมแม็ก เอาแล้วเอาแล้วไงแต่ตอนนี้ไวโอค่อนข้างแรงนะฮะไวโอ ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกราะดีไหมเนี่ย <laughs> เปลี่ยนเป็นรองเท้าเกราะน่าจะดีเปล่า ผมเปิดเลยผมให้ผมลากเพื่อนข้างในเลยก็เรียกว่าขู่ฝั่งตรงข้ามขู่จะต้องกลางไง <laughs> ขู่ฝั่งตรงข้าม เฮ้ย โอ้โหไม่มีล้าง ก็แล้วจังหวะนี้น่าใช้ล้างโอ้โหแล้วผม <laughs> พอจังหวะใช้เปิดตาก็น่าใช้เปิดตาว่ะจังหวะน่าใช้ล้างก็น่าใช้ล้างว่ะโดนเปิดเลยโดนเปิด
Best.
โอ้โหไม่ทันผมไปล้างไม่ทัน ช็อตนี้ แย่เลย ท่านผู้ชมว่าผมจะชนะไหมจริงผมก็เล่นลูอี้ไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> อยากลองมาเล่นลูอี้ปรับใหม่ดู
Let me help! My name was bestowed upon me by the ancient lava.
ถ้าเล่นลูอี้ขัดใจใครก็ขออภัยด้วยนะฮะ วู้ จะปวดวะ ผมอยากจะเดินเอาหน้าไปเช็คมากมากเลยนะ
When the sun goes down,
โอเคโอเค เช็คแล้วเช็คแล้วเช็คแล้วไวโออยู่นี่ไวโออยู่นี่
Please go away!
ใครที่กำลังหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป อุ้ย โอ้โห สีดี ช็อตเดียว สยองกลุ่ม ทั้งโป๊ทั้งไวโอ เล่นแล้วว่ะ เล่นแล้วว่ะเล่นแล้ว ผมจะให้เพื่อนรีนะ เพื่อนรีแล้วว้ากลับมานะ จะได้ไฟได้หลายๆรอบนะ มาผมมีเปิดตาละ ผมต้องเข้าโซนหน่อยวะ เข้าโซนหน่อย เข้าโซนหน่อย อือหืออือหือ โอ้โหโอ้โหเปิดตาไล่แม่งเลย slow slow โอเค
Slayer has appeared.
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันชนแน่ อือหือ อู้หู
Has been defeated. An ally has been defeated.
อู้หู มาจ้าโอเคมาจ้าตาย มีขี่ตายตัวเดียว โอ้ผมยังไม่ตายว่ะ
When the sun goes down,
ผมยังไม่ตายยังไม่ตาย
quickly!
โอเคครับเพื่อน ก็เกิด
If I imagine everyone is a pumpkin, I won't be afraid anymore.
จริงผมอยากออกล้างอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวเราด้วยความที่ตัวเรามันบางอะ เราต้องใช้เปิดตาออกอะ เอาเฮ้ย
When the sun goes down, I sometimes
หืม เออเรียกเพื่อนมาแล้วได้ไหมเพื่อน เฮ้ยสวย <laughs> ผมไปรับตีนให้เยอะเกินว่ะ นี่วันเดอร์ต้องมาเนี่ย วันเดอร์ไม่ได้ warp มาเหรอ สวย ผมเอาไปรับตีนเยอะเกินโอ้โหผมโดนมีแจนเยอะมากเลย เฮ้ยเฮ้ยมากินข้าตัวแก้วเนี่ย What เอาว่ะ ผมคงไม่ต้องเปิดตาแล้วเดี๋ยวผมอ่อยนี่เลย ไอ้ล้างเลย ผมเจอบีแจนชนบ่อยเกิน <laughs> ออกล้างออกล้างได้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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเดอร์วันเดอร์แม็ก วันเดอร์แม็กจัด เฮ้ยวันเดอร์มาแล้วถึงสเกลวันเดอร์แล้ว มันถึงสเกลวันเดอร์แล้ว มันถึงสเกลวันเดอร์แล้วว่ะเอาไหมเนี่ย ฮึบ ตาย
Defeated an enemy. Ultimate. Shut down.
ไปสตันขาดซีซี ยังผมยืนหมด ผมค้ำหมดผมค้ำหมด ผมค้ำหมดผมค้ำหมดนี่มา เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา รอวันเดอร์เกิดแล้วเดี๋ยวผมเล่นนะ วันเดอร์เกิดแล้วผมเรียกนะ โอเคโอเคโอเค ให้มันกล้าไปฮะ ไปแล้วผมกลับบ้านละเอามานาแล้วรอเล่น ตอนนี้ผมรอก่อเกิดสับเกิดสับเคียวเนาะ
When the sun goes down, I sometimes
เราได้ก่อเกิดก่อน นะ ใกล้ได้ก่อเกิดละขาดอีก
into different dimensions.
นิดนึง เดี๋ยวผมเอาล้างเลย
An enemy has been defeated.
มาเลือดเต็มครับ แทงอยู่ครับ
You have defeated an enemy. Your team
ไวโออะไร
tower. An enemy has been
ไม่วางบ่อให้ด้วยเดี๋ยวกลับมาไม่ได้ <laughs> เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Imagine everyone as a
มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ชิวแล้วชิวแล้วอย่างนี้ชิว อย่างนี้ชิวครับ ผมแทงป้อมให้อยู่นะ ไม่ต้องวางบ่อครับเดี๋ยวเพื่อนกลับบ้าน เฮ้ยวางรัวๆเลยอ่ะวางเลยแล้วกัน <laughs> เรียบร้อยจบครับผม เกือบไม่รอดนะ <laughs> ผมก็เล่น Rouie ไม่เก่งนะแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งนะ ตัวโซนดีจัดนะครับผมพยายามโซน object อะไรยังไงเพื่อนเราแม็กให้เพื่อนเราแม็กให้9 ดาวเฮ้ยคะแนนอันดับ1ว่ะ เฮ้ยเอาเรื่อง Rouie ผมเป็นไงตัวมันโกงนะฮะ Rouie อ่ะตัว damage skill 1มันแรงมากผมเจอแล้วผมยังปวดหัวเลยนะนี่ผม solo rank มานะ damage ผม81,000อะแล้ว damage ไป120,000โซนทุก object ให้มีเกาะสะท้อนมีไกอาเด้งเลือด <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Rouie ของผมนะฮะก็อาจจะไม่ได้แบบโหดมากมายนะฮะแต่ก็ตอนนี้ก็เล่นมา solo rank มา9ดาวนั่นเองนะฮะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye